คุณการไปปารีสเพราะว่าไปทำงานใช่ไหมมันก็มีติดต่อธุรกิจทำงานอะไรเงี้ยกว่าจะกลับก็คือหลายวัน เสร็จแล้วระหว่างที่น้องจอมเฝ้ารออยู่กรุงเทพนั้นก็ความเหงาโดดเดี่ยวก็วิ่งเข้ามาจับหัวใจ จะโทรก็ติดต่อคุณการไม่ได้ แล้วคุณการก็ไม่ติดต่อกลับมาเลย เสร็จแล้วมันก็มีข่าวของคุณการขึ้นฟีดมาให้น้องเห็น ซึ่งเป็นคุณการถ่ายรูปคู่กับผู้หญิงคนหนึ่งแล้วในข่าวแคปชั่นก็เขียนว่าแบบเป็นคู่ที่เหมาะสมกัน ลูกเราก็คิดไปไกลทีเนี้ยไปไกลมากไปแบบว่าเขาเป็นนายบำเรอจริงอย่างที่แม่คุณการพูดไม่เหมาะสมที่จะอยู่ที่นี่ไปไกลมากแต่ก็ไม่ผิดหรอกที่น้องจะคิดแบบนั้นเพราะว่าอยู่บ้านก็โดนนมตุ้มดูแคลนด้วยสายตาอยู่ทุกวี่วันนะจอมก็เริ่มทนไม่ไหวก็เลยโทรหาเพื่อนนาราเขาก็ตอนแรกก็ไปปรับทุกข์ก่อนเพื่อนไหนมาเล่าให้ฟังเกิดอะไรขึ้นสุดท้ายก็คือก็หลุดออกมาแล้วล่ะโอเคก็คือรักคุณการแล้วแต่ว่ากลัวว่าตัวเองอ่ะเป็นแค่นายบำเรอวันที่คุณการเบื่อก็จะทิ้งไปตอนนี้คุณการไม่อยู่ก็คิดว่าเราแบบตัดใจก่อนหนีออกมาก่อนอะไรเงี้ย